ย่า
ไอไอ
เออ
ไอ ไอ
มีทิปอินด้วยเหรอ
ทำลายล้าง channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
เฮ้ยเฮ้ยเจอเล้งเว้ยเล้งเล้งไอ้นี่ปะล่ะ อะไรวะตัวสำรองปะคาคุอ่านนท์เอาคาคุตะปะนนท์คาคุตะปะ เล่นอะไรดีวะตัวสำรองตัวสำรอง ตัวสำรองต้องเป็นอะไร เล้งขอมาหน่อยดิ เล้งแลกกับพี่ปะนนท์เขาเลือกเอาจริงมาอ่ะ เล้งแลกกับพี่ปะเอาเอา เอาลิงลิงสองมีปะ ลิงสองแล้วเล้งเล่นมูราสเมะ หรือหรือเกรงใจอะพี่เอาเอาดีๆโดนมันเลือกจุนสองมา ตอนแรกนึกว่ามันจะคอนเทนต์ไม่ได้ดู stream เหรอ ฮาเซตายละ <laughs> มี rune ด้วยเนี่ย rune อะไรวะเนี่ย ปณิธาน สวิงแมนแตก อ๋อ อ๋อตัวมันช้าคาคุตะช้า เจอไหมจานต้อมดีด็อก เอ้ยได้อยู่เล้งมันฮาเซแกงสี่ แบกไปเล้ง รีบอร์ด ไม่ก็เจอเล้งมันนึกว่าแบบเออ มันจะมาแปลกๆวันนี้ดันเอาจริง พวกนายบางวันพอเอาจริงมันเลือกตัวแปลกๆพอจะเล่นตัวแปลกๆมันเอาจริงดูมันเลย เล่นซะเขินเลย รอเกมประกาศเปิดยาวๆมันใกล้เปิดแล้วนี่ อันนี้มันจินร่างอะไรวะวาย โดนเฟดเอาเว ร่างสองด้วยโอ้โหแล้วฟูจิจิน ไอ้นี่มันมูราสเมะมันมันทันหรือเปล่าวะ พี่เองพี่เอง อยากเอา วิ ลูกต่อไปมันการันตีลงนะไอ้ฟูจิอ่ะ เฮ้ยไม่แม่นเว้ย ลบกดรุนแรง เออ ผู้ครอง rebound คือผู้ชนะ ห่วงโยกไปดิไม่ใช่อันนี้หัว นี่ไม่ใช่ห่วง เฮ้ย ตายละ เออ เล็กไปแยกยิงหน่อยดิพี่จำไม่ได้ว่ามูราสเมะมันเล่นยังไงไม่มีตัวเก็บบอลอ่ะไปแยกยิงหน่อยดิ เต็มมือเนี่ยฮะ ย่า เออ เฮ้ยได้นี่หว่ามันเท่ากับมันมีหลอกดังสองจังหวะสามจังสองจังหวะสองจังหวะครึ่ง วิกดผิด ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ ซับเออแล้วเล้งมันแม่นมาว่ะ มุราซาเมะอัลต้าน่าจะไม่มีฮะพวกพวกตัวละครอุ้ย <laughs> มุราซาเมะรูนสตีลฮะ เฮ้ยมันยิงแสงหน้าสองลูกลงได้ไงมันเปลี่ยนวิธีนับ stack ใหม่ของฮาเซอะ มันรบกวนลงสองลูกได้ไง อุ้ยล้มอ่ะ ล้มล้ม พี่พี่ล้มอ่ะไปไม่ได้ฮะ ฝันดีครับโย มีทิปอินด้วยเหรอ อุ้ยตบดีนะเนี่ย
打った瞬間にもう入るの
ดันแม่นดิเฮ้ยมันตบดีว่ะ
してた。
เฟี้ยวเลยอ่ะ ตูมดังพันแกร่ง <laughs> ได้อยู่เหมือนกันนะมันมีจังหวะหลอกอยู่ได้อยู่ได้อยู่พอได้พอได้ โอ้โห พี่วิ่งไปเก็บบอลแล้วเมื่อกี้ นี่มันแกร่งสี่ซื้อซื้อตำแหน่งมามาปะเนี่ย เล้งซื้อตำแหน่งมาเหรอ
俺たちの相手はただ一つ、楽勝だ。
ตัวบั๊ก <laughs> ตัวบั๊กเป็นไงอะ บั๊กที่มันเป็นแมลงอะนะ ตัวบั๊กมันตบไม่โดนบอกตัวบั๊ก เต็มมืออืม มูราสเมะแกร่งหนึ่งเลยปะล่ะ ตูมห่วงโยก ได้อยู่วะพี่ว่าได้อยู่เหมือนกันนะมันมีจังหวะหลอกของมันอยู่ ติวติว โอ้โหแล้วฮาเซทำเก๋าเลยว่ะฮาเซทำเก๋าเลยว่ะจังหวะนี้ tip in มาว่ะมีคนบอกมัน tip in ได้ <laughs> เฟี้ยวด้วยเป็นไงเป็นไง tip in มาว่ะ จ้วง เต็มมือเลยครับอุ้ยล่วงเลยฮะเนี่ยไม่ไม่ได้จ้วงล่วงเลยฮะ อ้าวสับสอกไม่ได้บอลด้วยอ่ะครั้งนี้บอกผมสับสับเสิร์ฟเลยผมตัวเบลออุ้ยล้มอีกแล้ว รูนสตีลเต็มมือเออแค่นั้นก็แค่นั้น เต็มมือ <laughs> ติดแป้นเลย ตบตบตบติดแป้นเลยวะ ไม่ลงไม่ลงโอ้เรียบร้อยเออดีมากเลยดีมาก ติวติว เฮ้ยอาคังงิมันผิวจัด อย่าไปยอมนนท์อย่าไปยอม โล่งๆเน้นๆสับ เฮ้ยมันก็เล่นได้นะอันเนี้ยพี่ปลุกพลังขั้นไหนไม่รู้อะแต่พี่ว่ามันตบดีแล้วพี่ไม่ได้ใช้ rune block ด้วยนะประเด็น เหลี่ยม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  อะไรวะโดนตบแล้วเก็บบอลได้คืออะไร
打った瞬間にもう入るのを確信してた。
พี่ว่ามันเล่นได้นะตัวมุราซาเมะ
俺たちの相手はただ一つ、楽勝。
แต่มันอาจจะอาจจะแบบเป็นเมนทำแต้มไม่ได้หรือเปล่าเพราะถ้าเขาโฟกัสมันตัวเดียวน่าจะตบง่ายฮะอันเนี้ยเอ้า <laughs> ไม่ลงสมแล้วที่อยู่แก๊งวี
パス。くそー。
ระวังระวัง steal
打った瞬間に
เฮ้ย
入るのを
มีช็อตเกมพลิกนะนั่นน่ะ ระวัง steal ตูม หัวโยก แล้วตอน dunk อ่ะมันหน่วงได้นะมันไม่ได้หน่วงหน่วงแบบตายตัวนะครับมันเป็นแบบเรากดเองก็ได้ถ้ากดค้างเนี่ยมันจะเป็นดึกดึกสองครั้งอย่างเงี้ยแต่ถ้าตอน dunk เราไม่ได้กดค้างอ่ะไอจังหวะสองอ่ะพอจังหวะแรกทำท่าง้างจะขึ้นแล้วค่อยกด dunk ช้าก็ได้หรือจะดึกดึกไวๆเลยก็ได้ก็คือแบบจังหวะสองมันเลือกได้นะว่าจะช้าหรือจะเร็ว ใช่เมนทำแต้มไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าถ้ามันดักทางง่ายแต่ถ้ามันเป็นพวกตัวทำแต้มรองเอามาเล่นเป็นเกมรับด้วยมันตบไกลนะ เล่นคู่ฮาเซแบบเมื่อกี้ก็ดีนะครับเพราะว่าฮาเซมันตบไกลใช่ไหมไอ้มูราซาเมะปลุกพลังเนี่ยมันตบไกลนะมันเพิ่มระยะการบล็อกนะครับแล้วก็ใช้ rune block ด้วยนะอันนี้น่าจะดีมากแต่พี่ไม่ได้ใช้ rune block เมื่อกี้มันเป็น rune dunk